วิถีชาวบ้านกินกระท่อมพืชสมุนไพรอยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านานก่อนจะถูกบัญญัติตามกฎหมายให้เป็นพืชยาเสพติดภายหลังชาวบ้านเชื่อว่ากระท่อมนั้นเป็นพืชคู่บ้านเคี้ยวเอาแรงในการทำไร่ไถนาแก้อาการได้สารพัดโรค
ก็เขาเล่าให้ฟังไอ้คนอื่นเขาเล่าว่า แก้เบาหวาน แก้ความดัน แก้วูบแก้เวียน ก็แก้หลายอย่างแต่ว่าก็กินเรื่อยตัวกันเนี่ย แต่จะกินตอนจะนอนนั่นแหละ <laughs> ตอนเย็นๆ
ต้นกระท่อมเป็นไม้ยืนต้นที่เลี้ยงง่ายไม่ต้องการปุ๋ยดอกของกระท่อมออกได้ทุกฤดูกาลก่อนที่จะบานและมีลักษณะเป็นวงกลมสีเขียว ต้นกระท่อมนั้นมีอยู่หลายสายพันธุ์เช่นก้านขาวก้านแดงแมงดาแตงกวาแต่ที่นิยมปลูกกันมากในทางตอนใต้คือแมงดาเพราะมีใบใหญ่โดยนิยมเด็ดใบมากิน โดยผู้ที่กินใบสดนิยมกินใบแก่เพราะไม่แข็งและไม่ติดฟันแต่ถ้านำไปต้มนิยมใช้ใบอ่อนอย่างไรก็ดีทั้งใบแก่และใบอ่อนก็มีฤทธิ์ทำให้สู้แดดและทำให้การทำงานขยันขันแข็งขึ้น ท่ามกลางความพยายามจะแก้ปัญหายาเสพติดแล้วด้วยรัฐบาลไทยยังได้ตัดสินใจถอดกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดแห่งชาติอนุญาตให้ปลูกขายและใช้เป็นรายบุคคลได้โดยคาดว่ากระท่อมจะสามารถตีตลาดยาเสพติดหรือยาบ้าได้อย่างรวดเร็วใบกระท่อมนั้นมีสารไซโลไซบินและ แอล เอส ดี ที่เป็นองค์ประกอบหลักซึ่งมีฤทธิ์กดประสาทพบได้ทั่วไปในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และถูกขึ้นทะเบียนเป็นยาเสพติดประเภทที่ห้าเช่นเดียวกับกัญชาเมื่อเจ็ดสิบหกปีที่แล้ว กระท่อมซึ่งมีฤทธิ์กดประสาทส่วนกลางถูกนำมาใช้ในทางการแพทย์เนื่องจากช่วยลดอาการปวดและทำให้ผู้ใช้รู้สึกกระปี้กระเป๋าช่วยลดความรู้สึกง่วงเหงาหาวนอนบางรายใช้กระท่อมเพื่อลดอาการลงแดงจากการเลิกยาเสพติดเนื่องจากกระท่อมนั้นมีราคาถูกกว่ายาแผนปัจจุบัน
ยาเสพติดเนี่ยมันไม่ใช่จะมีแต่เป็นพวกที่เป็นสารเคมีทั้งนั้นมันมีพืชเสพติดบางตัวอย่างเช่นกัญชากัญชงกระท่อมเนี่ย มันเป็นพืชเศรษฐกิจถ้าถึงแม้จะเราบรรจุเป็นยาติดแต่มันก็มีคุณประโยชน์ในขณะเดียวกันถ้าสามารถที่จะเอามาใช้ในประโยชน์ ในการศึกษาวิจัยหรือว่าในทางการแพทย์ได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ แต่ว่ากระท่อมเนี่ย ของสหประชาชาติเขาไม่ได้กำหนดว่าเป็นยาเสพติดมีแต่กัญชาเท่านั้นนะครับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านก็ได้ลงพื้นที่ลงซอยสอบถามชาวบ้านไม่ว่าส่วนมากจะเป็นภาคใต้ หรือแถวปทุมธานีท่านก็พยายามไปคุยกับชาวบ้านเนี่ยก็เห็นว่าเออมันมีประโยชน์ มากกว่าโทษเนี่ยถ้าเราควบคุมดีๆ ท่านก็ให้ปปสนี่ยกร่างแก้ไขเขาเรียกพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษนะแก้ไขฉบับที่แปดนะครับอันนี้ ดำเนินการตอนนี้เรียบร้อยแล้วประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับก็จะมีผล นะปลดล็อกก็คือไม่ให้เป็นยาเสพติดแล้วกระท่อมในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ของปีนี้
กระทรวงยุติธรรมได้ประสานไปยังสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เพื่อเตรียมออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขระบุชื่อยาเสพติดประเภทที่ห้าโดยให้ยกเลิกพืชกระท่อมออกจากยาเสพติดประเภทที่ห้าซึ่งประกาศสาธารณสุขจะต้องมีผลบังคับใช้ใน เก้าสิบ วันหรือในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้พร้อมสั่งให้เร่งสำรวจจำนวนผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดีพืชกระท่อมรวมถึงถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำซึ่งจะยกเลิกการดำเนินคดีทั้งหมดผู้ต้องขังจะได้รับการปล่อยตัวในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมเช่นเดียวกัน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์